เอาละค่ะต่อเนื่องค่ะมากันที่เทศบาลตำบลสำนักขามค่ะเขาได้รวมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่และก็สมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลารวมกันแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลตรุษจีน 2014 อย่างยิ่งใหญ่ของจังหวัดสงขลาค่ะ ที่บ้านด่านนอกนะคะหมู่ที่7ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาและ วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะคะ2557 นี้ค่ะที่บริเวณโรงแรมโอลิเวอร์พลาซ่าซึ่งก็ถือเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะจากเหตุการณ์คาร์บอมที่บ้านด่านนอกก็จะมีการจัดนะคะโดยมีองค์เทพชัยชิงเอียองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะจะมาตั้งไว้นะคะที่นั่นให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติได้สักการะบูชาชมการแสดงมังกรทองเซาก็ไปกับมังกรทองเนี่ยเปลี่ยนเซาแล้วก็ยังมีซิ่งโตนะคะเซมณฑลจากจังหวัดนครสวรรค์ด้วยค่ะทุกๆวันตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์แล้วก็มีการรับอั่งเปานะคะนำโชคฟรีด้วยค่ะทั้งนี้นะคะก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็เป็นการสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวที่บริเวณด้านนอกค่ะให้ลบมาสู่ภาวะปกติหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์คาร์บอมและก็รถเครื่องคาร์บอมนะคะส่งผลให้นักท่องเที่ยวนั้นลดลงประมาณ60% ทางจังหวัดค่ะ โดยทางด้านนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็ได้เล่าให้ฟังว่าตนเองยอมรับค่ะว่าเหตุการณ์ที่ว่าเกิดระเบิดขึ้นที่ด้านนอกที่โรงพักสะเดานะคะเมื่อปลายเดือนธันวาคม 2556 ทำให้นักท่องเที่ยวมาเลเซียเนี่ยกลัวไม่หันเข้ามาเที่ยวที่ด้านนอกค่ะซึ่งก็ได้ส่งผลกระทบนะคะต่อธุรกิจการท่องเที่ยวและก็เศรษฐกิจของบ้านด่านนอกเป็นอย่างมากค่ะรายได้ที่ตลาดด่านนอกเนี่ยได้รับวันละประมาณ 5-7 ล้านบาทก็เหลืออยู่ที่ประมาณ40%นะคะประมาณ 2-3 ล้านบาทเท่านั้นค่ะพันรือก็ตามค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและก็ภาครัฐนะคะก็ได้ตัดสินใจกู้ภาพลักษณ์ด้านที่บ้านด่านนอกเนี่ยให้ลบมาเหมือนเดิมโดยการจัดงานเทศกาลตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่ค่ะและก็ถ้าให้ทางททท.นะคะหรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่นะคะแล้วก็มีการประสานกับบริษัททัวร์ในประเทศมาเลเซียให้นำนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมสำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยนั้นค่ะก็จะมีทุกภาคส่วนเข้ามาให้การช่วยเหลือทางชก.สงขลาตำรวจทหารและก็ภาคเอกชนจึงมั่นใจได้ค่ะว่าจะไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยเกิดขึ้นซ้ำเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็เป็นความร่วมมือกันของหลายๆฝ่ายนะคะที่จะพยายามร่วมมือค่ะพัฒนาแล้วก็พยายามจะทำให้ เศรษฐกิจในเรื่องการท่องเที่ยวนะคะรอบมันเป็นเหมือนเดิมหลังจากที่ทางด้าน บริเวณบ้านด่านนอกนะคะก็ได้ถูกคาร์บอมก็ถือว่าสร้างผลกระทบเนี่ยอย่างมากทีเดียวนะคะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหดหายไปมาก แน่นอนค่ะว่าตอนนี้นะคะหลังจากที่ เกิดเหตุขึ้นไปแล้วนะคะทั้งๆที่ไม่อยากให้เกิดแต่ในเมื่อเกิดไปแล้วค่ะก็ต้องทำแบบพลือนะคะที่จะให้ เขาเรียกว่าการท่องเที่ยวบรรยากาศการท่องเที่ยวคึกคักกลับมาเป็นบรรยากาศที่ว่าเหมือนเดิมนะคะโดยเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็หลายๆฝ่ายอย่างที่บอกไปค่ะเขาได้มีการจัดงานตรุษจีนนะคะ เน้นย้ำอีกรอบหนึ่งค่ะจัดขึ้นในวันที่1จนถึงวันที่3กุมภาพันธ์ 2557 นะคะใครที่อยากไปร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะเขาบอกจัดอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวค่ะนะคะก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้เพราะว่าในงานก็มีหลากหลายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการนำองค์เทพเจ้ามาให้กราบไหว้บูชาให้สักการะกันแล้วยังมีการแสดงต่างๆภายในงานนะคะก็เชิญชวนค่ะใครที่อยู่บริเวณแคร์สนใจอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกันได้นะคะวันที่1ถึงวันที่3กุมภาพันธ์ค่ะ